โอเค คุณก็ไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมเพชรแม่งเหลือแค่นั้น <laughs> เอาจริงๆแม่งหมดไปแล้วด้วยจาก part ที่แล้วนะครับ ที่เป็น part ที่เรากด อะไรวะ การันตีปีใหม่ใช่ไหมเออเพชรมันเหลือประมาณ150กว่าใช่ปะ แล้วจริงเพชรมันหมด <laughs> ก่อนหน้านี้มันหมดไปกับตู้ส้นตีนนี่แหละไอ้เหี้ย <laughs> มีเวฟไปกดตู้กามาด้วยนิดหน่อยก็ ราวๆก็ประมาณ200กว่าเม็ดนะฮะ ไม่ได้เคียอะไรเลย <laughs> นะโอเค เปิดคลิปก่อน ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับ mr.darkface กับ เกมกาชาที่ดีที่สุดในโลกนะครับ ในจักรวาล นะครับ ไม่ใช่เกมนี้แน่นอน <laughs> กับ Fate Grand Order นะครับเซิร์ฟญี่ปุ่นหรือว่า FGO นะครับ ก็ วันนี้เราจะมากดกาชากันนะครับ ไม่ใช่ตู้นี้ <laughs> ตู้นี้กดไปแล้ว100กว่า เปิดประวัติอันไหนวะ ไม่ใช่มึง อันไหนวะ เออเนี่ย เห็นไหม เหลือ270ไข่ไอ้เหี้ย ไม่กดวันนี้เราจะมากด ตู้ที่เราได้ให้สัญญากันไว้กับใครวะ ในคลิปก่อนนะ ก็คือ สกาดี้ซัมเมอร์นะครับ ในเมื่อนาง pick up แล้วเราก็จะมา โชว์ให้ดูว่า เพชร150เม็ดสามารถเปลี่ยนเป็นกล่องเขียวได้กี่กล่อง นะครับ อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือต้องขออภัยเรื่องเสียงเพลงคลิปที่แล้วที่แม่งดังโหนกหำด้วยนะครับ ตอนแรกผมก็คิดว่ามันเป็นที่โทรศัพท์เครื่องเก่าเว้ยเพราะว่าผมเคย ทำ คลิปในโทรศัพท์เครื่องเก่า แล้วก็ลงอีกช่องหนึ่งที่เป็นช่องที่เก่ามากๆ แล้วก็ ระเบิดไปแล้ว <laughs> ช่างมัน ก็ตอนนั้นผมก็คิดว่ามันเป็นที่โทรศัพท์ไง ก็เลยเปลี่ยนโทรศัพท์เครื่องใหม่ก็ไม่คิดว่ามันจะ เสียงดังระเบิดแบบนั้นเหมือนกัน แต่ว่าสุดท้ายก็คือ มันก็ ดังอยู่ดีนะครับ ก็ ขออภัยด้วยนะครับ วันนี้เราก็ จะมากดสกาดี้ซัมเมอร์นะครับ ด้วยงบ 150 เม็ดนะครับ ไม่รู้ว่าออกหรือเปล่านะ ไม่ออกก็ต้องเล่นทีมบัตเตอร์ต่อไป โคยันสกายายังปั้นไม่เต็มเลยสัก10-50มั้งนี่ โอเค เริ่มที่10ขายแล้ว เอาจริงอันนี้ก็เปิดไปคร่าวๆแล้วนะ ไปเนี่ย30ขายใช่ปะเอ้ยไม่ถึงดิ จำได้ว่าประมาณ20กว่าขายอะ ไม่ออกนะครับ ออกมาท่ามา MP2 MP1 มั้ง แล้วก็ได้ร่างเก่าตัวหนึ่งแต่ว่าเสือกสะกดเผาทิ้ง ช่างแม่งโอเค 30 เมตรแรกครับ ไม่มี loading ครับ <laughs> สิ้นหวัง นะไม่เคยกดกาชาอะไรที่สิ้นหวังขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับ ถ้าไม่ใช่รูเลอร์เราก็ไม่ต้องคาดหวังอะไรก็ได้มั้งครับ อย่างน้อยรูเลอร์มันก็ยังหลุดเป็นลูเวีย หลุดเป็นโจรขาวได้ มัน มีรูเลอร์ที่ไม่ limit กี่ตัววะ เออ เป็น C อะไรวะ เป็น CE แล้วเป็นไปเดิมด้วย ผมว่าโลนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วมั้งเนี่ย มันไม่โหลด มันเป็น caster แล้วมันไม่ควรช็อต นี่กี่โลแล้วเนี่ยประมาณ4ป่ะ มาดูว่า ถ้ารวมกับของเก่าก็จะเป็น200 110กว่ากับ200คือผมกดทีละไขไง ใช้ตั๋วที่มีแบบเศษเพชรอะไรเงี้ย ทีละไขไปประมาณ20กว่านะครับ ก็ คิดว่าตู้นี้น่าจะไปจบที่24ไม่ก็27นะครับ240หรือ270นะ ถ้าไม่ออก ก็ไม่มีเพชรกดนะ ผมก็ คงไม่เติมเปิดหรอก <laughs> ไม่มีตังค์แล้ว เนี่ยเดี๋ยวไอ้อะไรวะ เดี๋ยว BS 71มันก็จะออกอะ ก็ต้อง ซื้อเด็กใหม่อะ <laughs> รอเล่นไม่ซื้อใหม่อะ เล่นเด็กเดิมเนี่ย GE 4ดาวออกแล้วปะ ไม่น่ามีอะไรแล้วปะ คือเมื่อไหร่มันจะครบ11ไขอะ มันทรมานเหลือเกิน ไม่งออกแต่ CE ออกเซอร์ให้ผมกี่ตัวเองเนี่ย น่าจะหมดแล้วมั้ง โอ้โห โลสุดท้ายพอดี 30 เม็ดแรกนะครับ ไม่มี อะไรเลย โอเค อันนี้เป็นทริคหนึ่งนะครับ จากเพื่อนที่เล่นเกมกาชาแต่ว่า ไม่เล่นเกมเฮี้ยนี่นะครับ ของผมก็คือ ไอ้เฮี้ยเติ้ลนะฮะ เฮี้ยเติ้ลบอกว่าการที่เราจะกด กาชาแล้วดวงดีเนี่ย ก็คือเราต้อง พูด อาคาซาเซโมนะครับ ซึ่งถ้าไม่ออกเดี๋ยวค่อยไปด่าแม่งอีกทีนึงนะ โอเค อาคาซาเซโม เฮ้ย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  โหลดเฮ้ย โหลดเฉย แต่คลิปมันจบไวเอานะ เนี่ยใบแรกฟรี4ดาวเนี่ย เฮ้ย มาท่า ลูเลอร์ ลูเลด โอเค มาท่าตัวที่3 จะบอกว่าโหลดมาท่าไหมก็ไม่ควรใช่นะ มันมีอยู่แล้วใน ID อ่ะ บ้าวะ แอสซัสซินครับ แล้วภาวนาอย่าให้มันช็อตนะ โคทาโร่นะครับ อ้าว โอ้งี้ก็จบแล้วดิ คลิป จบไวเลย รูเลอร์ด้วย โจรขาว เชี่ย อาคาซาเซโมมันมีจริง ทุกคน เหลือจะเชื่อ เหลือจะเชื่อ เราก็ไม่ต้องไปทนเล่นลูบัตเตอร์ที่แม่ง ลงได้ทุกด่าน แต่ว่ามันต้อง fix ตัวที่มีเกรดอย่างน้อย 30 เปอร์แล้ว เราได้เล่นลูปเขียวแล้วทุกคน เราได้เอาปารวตี ได้เอาแลนเบอร์ เอาโลฮี เอาอะไรอีกอะไอตัวมันชื่ออะไรวะ มูเลียน เราได้เอาเป็นน้องๆเป็นลูปแล้ว น้องๆเด็กฝึกงานที่ HR บอกว่าตอนแรกเอ้ยเราไม่มีซับเขียวนะ ตอนนี้เรามีสกาดี้ หนึ่งตัวแล้วนะครับยังเหลือสกาดี้แคสเตอร์นะครับที่แม่งไม่ pick up ไอสัตว์ โอเค ผมว่าไม่น่ามีอะไรแล้วมั้ง เฮ้ย MP2 เหรอ ไม่ใช่ CE ตกใจแล้ว ตู้ที่แล้วมันมีแต่ CE 3ดาว ตรงนี้ โอเคเราได้ หน้าตู้แล้วนะครับ โอ้โห ดีใจ เหลือจะเชื่อ เหลือจะเชื่อ พูดอะไรเยอะแยะไป อาคาซาเซโมมันมีจริงว่ะทุกคน ตอนแรกผมก็ไม่เชื่อนะ จนกระทั่ง ได้ลองกับตัวเองนะครับ โอ้แล้วได้ 4 ดาวกับ 5 ดาว ในโลใน 10 โลด้วย โอ้โหผม ไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองว่ะ ปกติ 5 ดาว 2 ตัวในโลเดียวกันนี่มันหายากนะ <laughs> สำหรับผมอะสำหรับคนอื่นคือแบบแม่งออก 2 ตัว 3 ตัว 11 ตัวอะไรเงี้ย โอ้โห โอเค ผมรู้ว่าพวกคุณอยากดูอะไรเว้ย การได้กดแบบคลิปเปิดกาชาเข้ามา คุณอยากดูคุณกดกาชา เกลืออยู่แล้ว เออ คุณมากดหน้าตู้ออกแบบนี้ได้ไง โอเคงั้นอันนี้จะเป็นคลิปแถมนะ คือที่ผมกดตู้เนี้ยไม่ใช่อะไรเว้ย ตอนแรกว่าจะข้ามอะ ไอ้ตู้นรกเนี่ย อย่างแรกคือข้อดีสำหรับตู้นี้คือมีหมอนะครับ ผม ด้วยความที่ว่ามันเป็น ID ใหม่อะมันยังไม่มีหมอ แล้วหมอก็เป็น support อีกหนึ่งตัวที่ดีนะครับ มีโฮกุที่แจกกัดได้ มี set skill ที่ล้าง buff ได้ มาก็ buff art ได้ใช่ปะแล้วก็แจกเกจแจกขูดเกจเพิ่ม แล้วก็อย่างที่สองก็คือมีตัวใหม่อย่างคุโรฮิเมะนะครับที่เราอวย ส่วนไอตัว5ดาวช่างแม่งเถอะ ซึ่งคุโรฮิเมะก็เป็น meta Saber Art เดี่ยวอีกตัวหนึ่งที่ เรียกได้ว่า ครบเครื่องในระดับหนึ่งนะครับ มีแบต มี skill ตัวรอด มีอะไรใช่ไหมโฮกุก็ถ้าไปตีงูก็จะแรงนะครับ อย่างที่3คือ CE 5 ดาวของตัวนี้นะครับ ที่เป็นเมลูซีนที่เราอวยนะครับ ซึ่งผมยังกดไม่ออกนะ CE เมลูซีนออกแต่ CE 4 กับ 3 ดาว เดี๋ยวผมแถมให้สัก 10 โลก็พออะไรเก็บไว้สัก 60 เม็ดไปกดอย่างอื่นนะครับ โอเค ในเมื่อเมื่อกี้เราอาคาซาเซโมแล้ว เราจะอาคาซาเซโมอีกรอบไหมนะครับ ผมว่า โอเคอาคาซาเซโม ไม่โหลดนะฮะ โอเคเฮียโลแถมอะ skip ไปก็ได้มั้ง อันนี้มันไม่โดนเหรอ คือตู้นี้ไม่ใช่อะไรเว้ย แค่อยากได้ CE 5 ดาวจริงเว้ย แล้วแม่งไม่ออกไง มันออก <laughs> CE เว้นมันยังไม่ออกให้ผมเลย ไอ้เหี้ย ทรมาจัด พอแล้ว จบแล้ว เกม ไอ้เหี้ย เกมกาก มึงจะได้ทุกอย่างที่กูขอไม่ได้นะเว้ย โอเค ส่วนน้อง 5 ดาวที่เป็นแลนเขียวเดี่ยวเนี่ย ก็เป็นตัวที่โอเคนะครับ อาจจะไม่ได้ดีมากหรือว่าอะไรมากนะแต่ว่าก็โอเค ตัวที่โอเคอ่ะ มันไม่ได้เก่งหรือว่ากากอะไรขนาดนั้น ก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับกาชา สกาดี้รูเลอร์ ออกตั้งแต่ 20 วงแรก เอ้ย ถ้ารวมโลเก่าด้วยก็ประมาณ 120 103 ประมาณ 130 แล้วก็ใครชอบก็ขอบคุณนะครับ ก็ใครไม่ชอบก็ออกไป <laughs> ออกไปจากช่องกู โอเค ก็ขอบคุณที่ผ่านเข้ามาดูด้วยนะครับ ไปละ